กันฝุ่นได้ด้วย สิ่งเดียวที่กูจะคล้องคอคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายกู คำพูดคุณทำให้สังคมแตกแยกไม่แตกแยกจากมึงนะไปแตกแยกกันเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกูเลย กูพูดถ้ามึงไม่คิด มึงไม่อินกับกูมึงไม่แอนตี้กูก็ไม่แตกแยกกูพูดของกูมึงอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็ปล่อยผ่าน แบบนี้จะไม่แตกแยกแต่สันดานพวกมึงนะไม่เห็นด้วยกับกูก็มาเถียงกูมาด่ากู กูไม่เคยไปเถียงกับใครกูก็นั่งพูดในกลุ่มของกูในห้องของกูแต่มึงนะไปสร้างความแตกแยกด้วยการเอากูไปด่าเอากูไปประจานเอากูไปประสานต่อเอากูไปบอกคนนู้นตัดคลิปกูไปลงตรงนั้นตัดคลิปกูไปลงตรงนี้กูถามหน่อยใครทำให้แตกแยกก็กูเห็นมีแต่พวกมึงที่เกลียดกูนี่แหละทำให้สังคมแตกแยกพูดเองเออเองเท่านั้นมาม่ามาหน้ามั่นหน้ามั่นใจมาพูดกับกูว่ากูเป็นคนทำให้แตกแยก อาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังไลฟ์อยู่ มึงดูดีๆนะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไลฟ์ตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าเทปบันทึกภาพ หลังๆมานี่กูเข้าไปทักรู้สึกจะเป็นเทปบันทึกภาพหมดเลยนะ เออน้ำพริกอร่อยรอก่อนรออย.เสร็จก่อนตอนนี้ซื้อเสื้อกับกระเป๋าไปก่อนจ้า ถ้าเราเป็นพระแล้วเราเคยช่วยเหลือตัวเองตอนนี้สึกมาแล้วถ้าอยากจะไปบวชใหม่จะเป็นอะไรไหมมันจะติดใจแหละมันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมันมันสึกออกมาแล้วแต่ถ้ากลับไปบวชใหม่เนี่ยถ้าไม่สบายใจก็ไปอยู่กรรมหน่อยละกัน ไปอยู่ตามตามปกติอะไปอยู่ตามบอกอภานอะเสร็จแล้วก็ยกออกเข้าหมู่คณะให้กลับสบายใจตามปกติไป ยี่ห้อเครื่องฟอกอากาศเหรอ อะไรอะอ่านไม่ออกอะ Space เหรอ Space Air เหรอ น่าจะใช่นะ แล้วก็เครื่องฟอกอากาศของ ยี่ห้อแอมเวย์นะ มีลูกศิษย์คนหนึ่งก็ซื้อให้ ชื่อคุณอะไรจะจำไม่ได้อ่ะ เขาจาค้าให้อาจารย์บริจาคให้เลยเครื่องหนึ่ง เอาไว้ฟอกอากาศในห้อง เวลาภาวนาเวลานอนอย่างเงี้ยจะได้นอนหลับสบายจะได้ไม่มีฝุ่นมาเป็นปัญหาแล้วก็เดี๋ยวฟอกทั้งบ้านเลย เผื่อเวลาไลฟ์สดเวลาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยจะได้มีอากาศบริสุทธิ์จะได้มีอากาศสะอาดเนี่ยอยู่ในบ้านเพราะว่าวันเนี้ยหนองจอกนี่คือ number one เลยนะ แดงเถือกเลยนะวันเนี้ย เขาก็เลยจาค้าให้อาจารย์เครื่องหนึ่งและอาจารย์ก็ไปซื้อเครื่องกรองน้ำมาเครื่องหนึ่ง จะได้มีน้ำสะอาดกินกับเขาสักทีหนึ่งหลายอย่างแล้วเอา เขียมแล้วเกินไก่เครื่องกรองน้ำเนี่ยไม่เคยตัดสินใจซื้อทีหนึ่งวันนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยแล้วกัน ขวดตุ๊กตามันเดินไปไม่ได้มันมืดแล้วมันมองไม่เห็นมีคนก็ทำกังหันลมมาให้อาจารย์อันหนึ่งมันเป็นท่าอาจารย์ถือไม้แล้วก็ยกมืออย่างเงี้ย ทำท่าแบบกำลังแบบสอนอ่ะแล้วมันเป็นกังหันลมแบบเนี้ย เขาทำขายนะแต่เขาทำมาให้อาจารย์กังหันลมเขาบอกว่าปกติยอดกังหันเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นพวกไก่เป็นพวกตุ๊กตาอันนี้ก็ทำเป็นรูปตัวอาจารย์ อันเล็กๆกันนะสูงประมาณเนี้ย เนี่ยตัวประมาณเนี้ยขนาดอาจารย์นั่งใส่เสื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ถือไม้ข้างนึงแล้วก็ถือมืออย่างเงี้ยเวลากังหันมันหมุนน่ะมือก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมือก็จะโยกอย่างเงี้ย เขาทำ อย่าติดอยู่หน้าบ้านอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวอยู่เหนือด้อมทุยอ่ะเดี๋ยวอีกหน่อยอาจารย์ทำสวนด้อมทุยเสร็จปุ๊บนะอีกังหันเนี่ยจะอยู่ข้างบนเลยบนสุด ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เอาขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ราคาหลายบาทไม่น่าแพงนะ ลองถามเขาดูนะเห็นว่าทำถูกอยู่นะ น่าจะไม่กี่พันน่ะไม่กี่บาทหรอมั้ง ไม่น่าเกินสามพันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ต้องรอดูเขาคำนวณราคาอีกทีหนึ่งมั้ง ทำไมคนเฒ่าคนแก่เขาถึงบอกว่าเวลาดาวตกอย่าไปซื้อ อย่าไปทัก อย่าไปชี้อย่าไปทักเดี๋ยวคนเกิดจะไปตกอยู่ในในท้องหมา
อาจารย์เบียร์
ผมก็ตลกคนเฒ่าคนแก่กูก็ตลกแบบเดียวกับมึงตลกกันแหละ แค่กูชี้นิดเดียวนี่คือไปเกิดในท้องหมาเลยเหรอ โอ้โหวิบากกรรมมึงนี่หนักหนาสาหัสนะใครก็ได้ชี้มึงไปนิดเดียวนี่คือมึงไปเกิดในท้องหมาได้เลยนะกูก็มหัศจรรย์กับความเชื่อโบราณเหมือนกัน โอ้ถ้านิ้วมันจะชี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นนะนะกูจะสะสมบุญบารมีไปเพื่ออะไรเนี่ยกูจะทำความดีไปเพื่ออะไรวะเนี่ยกูทำชั่วก็ได้มั้งเพราะสุดท้ายกูเจอนิ้วดัชนีดูกูชี้มึงนิดเดียวเนี่ยชี้มานิดเดียวกูลงท้องหมาเลยนะ กูจะทำความดีไปเพื่ออะไรเนี่ยนิ้วกับมึงนี่โคตรกายสิทธิ์เลยนะชี้นิดเดียวลงท้องหมาเนี่ย โอ้ยตายชี้นิดเดียวไปเกิดเป็นอีหมีเลยนะไม่ไหวมั้ง กินของสารแม่บอกเดี๋ยวผีตามจริงไหมครับกูแดกประจำมาไม่เห็นมีใครมาตามกูเลย ปีคุณปีนี้ชงร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหมครับ ชงปัญญาอ่อนละสิจะมาชงร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน อีปีชงนี่ปีปัญญาอ่อนสุดๆแล้วและอย่ามาพูดอะกูนะเป็นความเชื่อเขาใครจะเชื่อก็เชื่อไปกูไม่เชื่อ ปีชงปีแชงบ้าบอคอแตกอะไรไม่มีเท่านั้นอ่ะ หมอพยาบาลเจาะคนไข้เจาะเลือดถือว่าเป็นการเบียดเบียนสัตว์ผิดศีลไม่ผิดจ้าเขาไม่ได้มีเจตนาในการเบียดเบียนมึงมึงไปหาเขาให้เขาเจาะทำไมล่ะ เขามีเจตนาในการรักษามึงไม่ได้มีเจตนาในการทำลายมึงนี่ มึงก็ไม่ต้องไปหาหมอหมอจะได้ไม่ทำผิด แค่นั้นแหละ สาบแช่งไม่มีผลอะไรนะ ตอนนี้อาจารย์ขายเสื้ออยู่ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะใครจะซื้อสามารถซื้อได้เลยหรือจะไปซื้อจากพวกแอดมินที่เขาเอาตะกร้าจะไปปักหมุดก็ได้ตอนนี้มีตะกร้ามีเสื้อ ซื้อได้เลยเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้ออะไรเสื้อโปโลลายใหม่น่าจะหมดแล้วมั้งเสื้อยืดลายใหม่ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วตอนนี้น่าจะเหลือแต่แบบบางแบบแล้วมั้ง เดินจงกรมหลับตาลืมตาก็ต้องลืมตาสิไม่งั้นมึงก็เดินชนสิ บริจาคเลือดได้บุญไหมได้สิ คนตื่นทำอันนี้ตื่นกี่โมงครับแล้วแต่กูจะไม่เกี่ยวกับมึงกูจะตื่นกี่โมงก็ไม่ใช่เรื่องของมึงจ้าอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านให้มันมากนะนะมึงเนี่ย วัดที่บ้านตอนไหว้พระเขาไม่ให้จุดธูปจะเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไรไม่จุดก็ดีแล้วประหยัดปอดมึงไปไม่ต้องไปเป็นมะเร็งปอด ธูปนะทำให้มึงเป็นมะเร็งปอดได้เลยกูบอกให้ไม่ดูดบุหรี่มึงก็เป็นมะเร็งปอดได้นะแต่ไอ้พวกควันธูปนี่แหละตัวอันตรายเลยสารพิษเท่านั้น ดมมันก็ไปสูดมันก็ไปอะนะตลอดชีวิตมึงอะนะ ทำเขียงหมูฆ่าหมูทุกวันบาปมันก็ต้องบาปสิ หนูฝันว่าตัวเองไม่มีหัวเป็นอะไรไหมคะอ่าแล้วเวลาปัจจุบันมึงมีหัวไหมล่ะก็ถ้ามีก็ไม่เป็นอะไรอะนะ มันจะเป็นอะไรแต่ก็แค่ไม่มีหัวมันก็แค่ความฝันไหมล่ะไม่ใช่เรื่องจริงนี่ มึงจะไปเพ้อเจ้ออะไรความฝัน ถ้า อาจารย์ไว้ผมยาวจะดูดีมากหน้าเขา
เขาย่างอยู่บ่อาจารย์เบียร์คนกินผัก
ลบมากกว่าเดิมไม่
ฮะ
เขาย่างอยู่บ่อาจารย์เบียร์คนกินผัก
ไว้จ้า ดีแล้วไม่ต้องมาเคารพกูนะถ้าจะเคารพกูเพราะกูมี
เขาย่างอยู่
อืม
ผมอะนะไม่ต้องมาเคารพกูหรอกมึงไปเคารพศาลภูมิเถอะอย่ามาเคารพกูเลย
อาจารย์เบียร์คนกินผัก
วันนี้วันคล้ายวันเกิดอาจารย์อวยพรมึงรู้ได้ไงวันนี้วันเกิดกูมึงไปเอามาจากไหนกันเนี่ย สารแหน่จริงๆมั่วซั่วไปหมด วันก่อนเจออาจารย์ที่สนามบินดอนเมืองอยากจะเข้าไปถ่ายรูปด้วยแต่เกรงใจเออดีแล้วที่มึงเกรงใจ
มันยังเหรียญแลนดีบ่ มาจุ
ฮะ
มันยังเหรียญแลนดีบ่
น้ำพริกหมดแล้วอยากกินรอจ้ารอก่อนสองสามวัน ห้าหกวันแล้วแต่ เสร็จแล้วจะบอก
อืม
เพื่อนหนูโดนแม่ทำร้ายร่างกายแล้วเพื่อนมันเดินร้องไห้มาบ้านหนูควรช่วยเหลือเพื่อนยังไงดีคะ มึงก็หาอะไรให้มันแดกแค่นั้นแหละมันหิว แปลว่าที่ไหว้พญานาคก็ไม่งมงายใช่ไหมอ่ะแล้วถ้ากูบอกว่าหมามีมึงไหว้หมา